เทศบาลเมืองราชบุรี จับแถลงข่าวและประชุมจับสลากแบ่งสาย การแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย โอ่งมังกรเกมส์ ครั้งที่ สี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุม โรงแรมในอำเภอเมืองราชบุรี นายคมกริช เจริญพัฒนาสมบัติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดการแถลงข่าว พร้อมด้วยนายธนศักดิ์ มาคศิระ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองวัดเพลง และประธานสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยภาคกลาง ร่วมแถลงข่าวและจับสลากแบ่งสายการแข่งขัน โดยมีนายศักดิ์ชัย พิสารผล นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองราชบุรี พร้อมคณะกรรมการจัดการแข่งขัน และหัวหน้าส่วนราชการ รวมทั้งผู้แทนจากหน่วยงานทหาร ตำรวจ และฝ่ายปกครอง เข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง สำหรับการแข่งขัน โอ่งมังกรเกม สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สี่สิบ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี และสนามแข่งขันในพื้นที่ มีนักกีฬาจากสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคกลาง จำนวน สิบ จังหวัดเข้าร่วมแข่งขัน รวมทั้งหมด สิบหก ประเภทกีฬา พิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ โดยมีดร.ทรงศักดิ์ ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธี กิจกรรมครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการกีฬาในท้องถิ่น สร้างความรัก ความสามัคคีในหมู่เยาวชน ปลูกฝังน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และเป็นเวทีคัดเลือกนักกีฬา สู่การแข่งขันในระดับสูงต่อไปในอนาคต ประวิทย์ ลิ้มเจริญ รายงานจากจังหวัดราชบุรี